ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกับเรามารีเอ็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเห็นเสื้อตัวนี้ก็คือดิฉันอัดมาถึงคลิปที่ 3 แล้วนะคะ ก็ อยากอัดรัวๆเลย ถ้ามันมีเวลาว่างก็อัดรัวๆนะคะ ก็คือว่าเมื่อคลิปก่อนๆนู้นดิฉันเมาส์ how to ให้ฟังแล้วก็บอกว่า MASCARA ที่มีมันชอบเลอะก็มีคุณผู้ชมแนะนำว่าลองใช้ของ merrezca ที่เป็นหัวเหล็กซีมันมีขายในเซเว่นแต่ดิฉันซื้อใน CJ นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะชวิง อันนี้ก็คือ merrezca Volume and Curling Waterproof MASCARA สี Black นั่นเองนะคะ ราคาคือ 189 บาท เขาบอกติดทนนานกันน้ำกันเหงื่อไม่เลอะ แต่เมื่อวานลองไปก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ มันมีคล้ายๆกันด้วยนะแบรนด์ ODBO อะไรเงี้ย แล้วก็แบรนด์ Judy Doll บ้าที่เขาเคยทำช่วงแรกๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ merrezca นะคะ ก็โอเคทุกคน มีขนาดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อนนะจ๊ะ มีขนาด 6.5 กรัมนะคะ MASCARA เปิดออกมาเราจะเจอกับหัวเหล็กแบบนี้เลย ซึ่งแบบมันไม่มีอะไรเลยนะ แต่พอลองใช้ไปก็ถือว่าโอเค ปาล์มดัดขนตามาแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะดัดเพิ่ม ให้มันแบบตั้งงอนกว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้คือที่ดัดขนตาของ Beauty Buffet นะคะ มันใช้ง่ายดีค่ะ แล้วก็แบบไม่หนีบหนังตานะ ราคาถูกด้วย 120 บาทเอง มา ลองดูว่าจะเป็นจะได้ ปัดเลยนะ มันเรียงเส้นดีนะคะ แต่ว่ามันแบบ ไม่ยก แบบไม่งอนอ่ะ มันเรียงเส้นอ่ะ เธอถูกดูดิเห็นไหม มันจะเรียงเส้นไม่รู้จะเห็นปะมันมีความเหมือน เรียงเส้นแล้วก็ทำให้ยาว แต่ว่าไม่ได้ ทำให้ งอน แต่ว่าก็ใช้ง่ายกว่าพวกแบบMASCARAที่เป็นหัวหัวนะ อันนั้นอ่ะแบบก็จะดูแบบเฮ้ยจะเลอะหรือเปล่าอะไรยังไง แต่มันอยู่ที่การดัดขนตาด้วยป่าวะ เพราะว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยเหมือนดัดให้มันงอนมากกว่า มันก็เลย ขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่เลอะนี่คือไม่เลอะหลังจากที่ทาใช่ปะไม่ได้เลอะตอนที่ เราทาอยู่เพราะว่าปาล์มทาMASCARAเลอะทุกทีไม่สามารถแบบทาโดยไม่เลอะ ไม่ได้ ทำไม่ได้ ก็เลยไม่ค่อยสนใจช่วงที่แบบ ทาอยู่อะไรเงี้ยมันหัวเหล็กมันก็ง่ายดีเนาะเธอ เลอะแล้วนะคะทุกคนหมายถึงว่าดิฉันเนี่ยทำเลอะแล้วนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเขานะคะขนตาล่างก็ขึ้นมา เยอะขึ้นจากที่ตอนแรกไม่มีเลย แต่คงขึ้นไม่ได้มากกว่านี้หรอกเพราะว่าปาล์มเป็นคนไม่มีขนตา แล้วก็ไม่ได้แห้งเร็วจนเหมือนแบบ control ไม่ถูกเพราะว่าบางแบรนด์อ่ะมันแห้งเร็วมากๆใช่ปะ มันแบบเอาแห้งเร็วเฮ้ยโอเคอยู่นะเนี่ยเห็นปะฝั่งเนี้ยเหมือนดัดดีกว่ามันจะมีความงอนมากกว่าเห็นปะฝั่งเนี้ยมันจะดัดไม่ค่อยดีเท่าฝั่งซ้ายเหมือนจะต้องดัดเพิ่มอะไรเงี้ยตอนนี้เป็นเวลา 9:50 อ่ะตีสัก 10 โมงก็แล้วกันนะคะปามก็จะใช้ MASCARA เนี้ยแหละไปเรื่อยๆก็คือแบบว่าเดี๋ยวปัดไปสักพักอีกสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าทุ่ม 2 ทุ่มหรือว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วแต่ช่วงที่ปามจะมาอัดก็แล้วกันนะว่า MASCARA ตัวนี้มันจะยังโอเคอยู่ไหมมันจะไหลอยู่บ้างโชคคือวันนี้ปามไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะไม่ได้มีธุระออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็น่าเสียดายแต่ว่าเมื่อวานอ่ะลองใช้ไปแล้วก็ถือว่าโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนค่ำๆดึกๆมืดๆเอาแล้วแต่พระอาทิตย์ตกดินเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอปามอีกทีนึงนะ
ทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลา 6:16 นนะคะ 6 โมงเย็นเนาะก็หลังจากที่เราใช้ MASCARA merrezca นะคะที่มีคนแนะนำให้นะเดี๋ยวปามเปิดไฟนิดนึงโอเคนะคะก็วันนี้มันไม่ได้ออกไปข้างนอกค่ะแต่ว่าอยู่ที่บ้านก็ทำงานบ้านทำครัวมันร้อนๆนะคะเดี๋ยวผมจะมาดูว่า แบบMASCARAจะเป็นยังไงบ้างจะยังติดทนเลอะอะไรไหมนะคะ ถอดแว่น อันนี้นะคะทุกคน อันนี้มันเลอะตั้งแต่ตอนที่ปาล์มแบบปัดเลอะแล้วนะส่วนไอ้ความงอนอะไรเงี้ยเฮ้ยมันก็ยังงอนโอเคอยู่นะเธอทุกคนปะ มันใกล้ไปปะ <laughs> หรือไงอ่ะ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะโฟกัสขนาดนั้นไหมอ่ะแบบมันใกล้ไปหรือเปล่าเดี๋ยวปาล์มดูก่อนนะ เนี่ยมันก็ยังงอนอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เด้งงอนแบบที่ปาล์มพอใจอะปาล์มรู้สึกว่ามันน่าจะได้อีกกว่านี้แต่ก็ได้แค่นี้นะคะเลอะเทอะไหมไหลไหมไม่นะคะไม่เลอะเทอะหลังจากที่ปาล์มทำเลอะไปแล้วอะนะแต่ว่ามันไม่เลอะเทอะแล้วก็มันไม่ไหลถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังแบบพองอนๆอยู่อะไรเงี้ยน่าจะเติมได้แหละแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีความ แบบไม่เกาะตัวเป็นก้อนไม่เป็นก้อนนะคะมันไม่ได้เป็นก้อนแล้วมันก็ถือว่าโอเค ปาเป็นคนปัดขนตาไม่เก่งอะนะได้แค่นี้ก็ดีแล้วแล้วก็อีกอย่างเป็นคนที่ขนตาน้อยมากๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบว่ามันจะล้างยากหรือเปล่าก็จะใช้ cleansing pad เหมือนเดิมค่ะของ ODBO นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันดีมากๆมันแบบเอาเมคอัพอยู่ทุกอย่าง waterproof มาจากไหนพี่เอาออกหมดนะคะ ก็จะแปะไว้แป๊บหนึ่งแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็รูดเลย ปึ้น เอามันไม่ออกว่ะ มันออกมานิดนึงเห็นไหมเฮ้ยติดทนอยู่นะ อันนี้แบบปกติไอตัวเนี้ย cleansing ตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างแบบเอา MASCARA ตัวอื่นๆอะออกได้ดีเลย คือหมายถึงว่า แบบ ปื๊ดเดียวออกเลยอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยออกแต่ eyeshadow stick ที่ลงไว้นะคะ ก็คือของเมลินดาไอของ อายของน้องฉัตรนะ แล้วก็ไอ้พวกMASCARAเนี่ยออกมาเป็นหย่อมๆแบบเป็นขุยผงผงขุยขุยอ่ะ เฮ้ยมันยังติดอยู่ที่ตาอยู่นะคะ ถือว่าเฮ้ยติดทนอยู่นะ อาจจะต้องใช้ cleansing oil หรือเปล่า แต่ว่าปั๊มไม่มี ก็ไม่เป็นไร อาจจะใช้ตัวนี้ไปก่อนแบบว่าเขาเรียกว่าไงดีอะพักอยู่ที่เปลือกตาไปก่อนสัก1 นาทีไหมอะไรเงี้ยแล้วค่อยเอาออกอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเวลาแบบปาดออกอะมันไม่รู้สึกว่าเจ็บหรืออะไรนะ ก็ถือว่าติดทนอยู่นะ โอเคเลยนะคะ ปกติเนี่ยตัว cleansing ของ ODBO มันเอาออกหมดแล้วแหละนะคะ เฮ้ยติดทนโอเคเลย ใครแบบกังวลใจเรื่องความติดทน อันนี้ติดทนนะคะ โอเค เดี๋ยวมันจะไปอาบน้ำแล้วแหละนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำงานเขียนนิยายต่อนะคะ จะไม่ได้มีเวลามากเท่าไหร่อย่างเงี้ย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์มันด้วยนะคะ ตามมาในโซเชียลมีเดียได้อื่นค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee8 Twitter และ IG Pamalee นะคะ วันนี้เรามาแบบว่าล้างหน้าไปด้วยเนาะ แล้วก็ใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ไม่งั้นจะพลาดของถูกและดีราคาหลักสิบหลักร้อยต้นๆ ไม่เกิน300ไม่เกิน500 บาทแน่นอนนะคะ แล้วก็ใครใจดีจะ donate ให้ปาล์มก็จะกราบขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นรายได้ส่งตรงถึงปาล์มนะ หรือว่าสแกน QR code มาได้เลย5 บาท 10 บาท บาทนึงก็ยังดีนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกใจในการ donate ก็สามารถดูโฆษณาทุกชิ้นได้เลยนะคะ วันนี้เราจะไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ